แม่ซื้อที่ขุดมาให้หน่อยดิ
<chuckles> เอาจริงจังเลยลูก <chuckles> โอ้ ได้เยอะแล้ว
อ่าเนี่ยถ้าเย็นๆอย่างเงี้ยมันน่าขุด
อืม
เพราะว่าตอนเช้ามันแดดมันร้อนนะ
อืม อากาศดีเนาะ
ยายเขายายคนนั้นเขามาหาเป็นอาชีพเลยแกเอาไปขาย
อ๋อ ขายแพงไหมคะ
แก
โลเท่าไร?
ก็ไม่ไม่เขาไปดองใส่ขวดนะขวดแบนละแปดสิบแบนละร้อยแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่แกบอกว่าแกเอาไปส่งดองแล้วแกเอาไปส่งถ้า
อ๋อ อ๋อ
เอา
มันได้
อืม
เธอขยายถุงด้วย
เยอะๆอ่ะก็ดองขายกันอ่ะ
เฮ้ยแม่น้ำเริ่มขังแล้วมันเริ่มไม่ไหลแล้ว
มันมีแต่มันตัวมันไม่ใหญ่
จะเหมือนทะเลแถวอื่นไม่ค่อยมีไหมคะ
จ้า
มีแต่แถวบ้านเราเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะมาทำที่นั่ง
หนูไม่ค่อย
แกมาหาทุกวันน่ะยายแก่ๆคน
แต่เราต้องขยายให้มันใหญ่
เมื่อก่อนแกหาประจำนะแกเขาบอกไปดองขายเนี่ยมันตัวน้อยๆเราก็
อืม อืม
ปล่อยลงน้ำไปเดี๋ยวเขาจะตายทิ้ง
อืม
ยังไม่โตมันมีรุ่นมันมีหอยหอยหลายอย่างมันก็เพลินน่ะหาแล้วมันเพลิน
จ้ะ ถ้าอากาศอย่างงี้โอเค อยู่
ใช่โอ้ยแกมาหาเมื่อเช้าน้ำก็ขึ้น
<laughs> จ้ะ
แกก็ขุดไล่ขุดในน้ำแล้วมามาหากับแกเมื่อเช้า
อืม จ้ะ
แกบอก
คนแก่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
ได้แกบอกว่าห้าม
มีรายได้มั่งก็ยังดี
ลูกหลานเขาไม่ให้แกลงแต่แกอดไม่ได้แกเคยหาไง
<chuckles> จ้ะ ใช่
ใช่แกก็มาหาของแกเอาได้แกบอกได้แกก็ไปดองใส่ถุงถุงละยี่สิบบาทเขามีคนมารับแกเงี้ย
อืม ค่ะ
คนแก่เนาะเขาก็ไม่ได้อดอยากหรอกแต่เขา
โอ้ถ้า
หาเป็นเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาเคยแล้วไง
จ้ะ
แกก็เพลินของแก
เจ๊ก็ เจ๊ก็อยู่ร้านนี้ใช่ไหมคะ
นะ
เจ๊ก็ทำอยู่ร้านนี้เหรอ?
เปล่าอันนี้ดองกัน
อ๋อ
นู่นน่ะร้านป้าขายลูกชิ้นทอดตรง
อ๋อ
ตรงตรงศาลาน่ะ
จ้ะ ๆ
ขายลูกชิ้นขายของเล่น
อืม อ๋อ
ว่างก็ลงมาเล่นไป
เพลิน ๆเนาะ <chuckles>
เพลิน
ตอนเป็นเด็กหนูก็ชอบไปขูดเล่นกันตอนนู้น ตอนอยู่หาดบานชื่นแถวนู้นน่ะ ที่ไปเที่ยวอะ
แต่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 แถวชลบุรีก็ตัวใหญ่นะ
อ๋อ
ที่แฟนเขาเอามาตัวใหญ่
ค่ะ
ว่าเขาไม่นั่งขุดหรอกเขามีที่ตักแล้วเขาก็เอาตะแกรงร่อนร่อนเอามันเยอะอ่ะ
อ๋อ จ้ะ
ชลบุรีอ่ะเขาเคยเอามาให้เป็นกะละมังแต่คนไม่รู้จักทำกินก็ไม่รู้จะทำไงกินเนาะ
จ้ะ
แต่ที่นี่เขาดองขายกัน
ดองอย่างเดียวเหรอคะ อย่างอื่นทำไม่ได้เหรอคะ?
จ้ะ ทำได้แล้วก็ผัดใส่น้ำมันหอยกินได้
อ๋อ ได้เหมือนกัน
ตัวเล็กๆอ่ะ
จ้ะ
มันมันมันกินแล้วมันก็เพลินดีมันมันอ่ะแต่ตัวมันเล็ก
อืม
มันอร่อยมันพอเจอแล้วมันก็เพลิน
อืม ค่ะ
เดี๋ยว
นี่เขา เขา เขาปลาเขาเข้าอย่างงี้ตลอดเลยเหรอคะ
ช่วงเนี้ยปลากระบอก
อืม
โอ้ยตอนที่เขาได้ขึ้นมาเป็นฝูง เที่ยวเที่ยวนึงยี่สิบโลยังเคยได้เลยอ่ะ
อืม อ๋อ
พวกปลากระบอกมันมาจะมาเป็นฝูง
แสดงว่าแถวนี้มันเป็นอ่าวที่ปลาเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปลากระบอก
หนูเห็น แถวอ่าวตาลไม่เห็นมีแบบนี้เลยอะ
โอ้เขาได้ทีเขาเขาได้เขาฝูงใหญ่ๆเขาได้เป็นยี่สิบโลวันนั้น ลากขึ้นตรงเนี้ยปลดนั่งปลดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยอ่ะเยอะอ่ะ
อ๋อ โอ้โฮ โชคดีเนาะ อยู่แถวนี้
โชคดี ไป
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยเขาก็เขาก็จะหากันเวลาคลื่นไม่แรงเขาก็จะมาลงกัน
อืม
หน้าเคยก็พากันไถเคย
ดี ดีจ้ะ
เคยเข้าอ่ะโหตรงเนี้ยเอาไม่ไหวเลยอ่ะ
เออ
ว้าว
หนูเคยเห็นไปเที่ยวอ่าวตาล ตอนนั้นหนูเห็นเขาหากัน
อ่า
อยู่ แต่ก็เหมือนมีน้อยอะ ไม่ค่อยมี
ปีหนึ่งจะขึ้นครั้งหนึ่ง
จ้ะ
เคยอ่ะ
จ้ะ
ปีหนึ่งจะเข้าเข้าครั้งหนึ่ง
ช่วงช่วงช่วงต้นหนาวไหมคะ
แม่เดี๋ยวไปหาพ่อก่อนนะ
ใช่
จ้ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวไปหาพ่อ
เมื่อเนี่ยร้านเนี่ยเขาได้
พี่แพงไปหาพ่อ
เขาทำกะปิขายเลยอ่ะ
พ่อตรงนี้ก่อน
อืม
เขาเขาเขาจะมีเครื่องมือของเขาประจำ ถ้าเคยเข้าเนี่ยเขาจะลงมาในน้ำเขาจะรู้เลย
อืม
มันจะมาไต่ตามขาเรามันมามา
อ๋อ
เออเขาเขาจะรู้วิถีของเขาอ่ะ
ค่ะ เออ ๆ ๆ
มันมันจะมามันเหมือนกุ้งกุ้งฝอยเราอะนะ
จ้ะ
พอเสร็จแล้วพอพอเขาจะลงมาดูในน้ำเนี่ยถ้าน้ำนิ่งๆอ่ะ นั่นแหละเคยเข้าแล้วเขาก็รีบไปหาเครื่องมือมาลงแล้ว
อืม
ยกทีได้เป็นถังๆ
ค่ะ
เป็นกะละมังกันน่ะ สนุกมาก
จ้ะ อยู่ทะเลไม่อดเนาะ หนูว่า
เออ ป้ายังมาลงเลยยังทำกะปิไว้เลย
จ้ะ
ลงมาลงกับเขา
อาหนูเขาก็ เขาก็ทำเหมือนกัน
เราทำไม่เป็นหรอกแต่เขาเราเห็นเขาทำไง
จ้ะ
เราก็ทำตามเขาแหละ ก็ได้ มันเยอะอะเราไม่ต้องไปเดินเลยนะยืนอยู่กับที่มันมันมาเอง
มาเป็นฝูงเนาะ
มันไหลตามน้ำมาเงี้ยเราก็คอยยกเอาอย่างเดียวพอมันเยอะๆเราก็ยกขึ้นยกขึ้นอย่างเงี้ย
จ้ะ ๆ ๆ อืม เขาก็ยืนคอย
ยืนคอยอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเดินไสหรอก
<chuckles>
มันมันมาตามน้ำเลย โอ้ยเอากันกัน สนุกอยู่ทะอยู่ทะเลถ้าเราไม่ขี้เกียจอะนะเรามีเครื่องมือพร้อมอะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่กลัวอด
เท่า เท่ากับมีอาหารให้ทุกวันเลยอะ <chuckles>
ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เราไม่ขี้เกียจเราเรานั่นสักอย่างอะไม่ไม่อด
จ้ะ จ้ะ
โอ้ หากินไปเอากินธรรมชาติอะ
จ้ะ
หน้าปลาอินทรีเขาก็ตกปลาอินทรีกัน แต่แหลมสิงห์เนี่ยขึ้นชื่อเลยอาหารเขาสดจริง
อ๋อ หนูเคยไปซื้อแต่แถวขลุงอะ หนูยังไม่เคยซื้อแหลมสิงห์เลย ตลาดเขาอยู่ตรงไหนอะคะ?
ตรงนี้ไงตลาดป้ากุ้ยอ่ะตลาดใหญ่เลยเข้าไปข้างในเป็นเซเว่นอ่ะเห็นไหม
อ๋อ ไปตรงทางเซเว่นทางนู้นที่
จ้าจ้า แล้วก็เข้าไปข้างในอ่ะตลาดเขาตรงนั้นเลยน่ะของทะเลสดๆตลาดป้ากุ้ยอ่ะเขาจะเขียนไว้พอเราออกเส้นเนี้ยเขาจะเขียนไว้ตลาดป้ากุ้ยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ หนูเคยไปแต่แถวขลุง อือ
พวกอาหารทะเลสดๆเยอะ
ๆจ้ะ
บางทีเขาไม่ได้ไอ้นี่
อุ๊ย มันมีเหมือนหอยขาวด้วยเนาะ หรือว่ามันเป็นหอยเสียบอย่างเดียวคะเนี่ยเออ
หอยเสียบอย่างเดียวแต่มันมี
แต่ตัวมันคล้าย
มัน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 หลากสีกันไง
<chuckles> เออ ค่ะ
บางทีก็ลายบางทีก็ขาว
ตัวป้อมๆ <chuckles>
มันมีหลายหลาย
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าตัวอ้วน <chuckles> ตัวอ้วน
อืม ตัวใหญ่ เขาบอกมันมีหอยเนี่ยเห็นไหมพอเจอตัวใหญ่เนาะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะตัวเบ้อเร่อเลย
เนี่ยมันก็ขาว
ค่ะ
มันก็ขูดไปเรื่อยๆเพลิน
เพลินมาก
ป้ามาอยู่ที่เนี่ยเช้าก็ออกมาแล้ว
<chuckles> ป้าคนที่นี่เลยเปล่าคะ?
เปล่าลูกสาวมาได้แฟนที่นี่นั่นแหละร้านย่าเขาแหละที่พาไปนั่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จ้ะร้านดองกัน
เห็นเห็นย่าเขานั่งเล่นอยู่
จ้ะ
<chuckles>
ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีคนเงียบ
อืม
นู่นน่ะหน้าเขาเปิดนะโอ้โหคนมาแต่เช้าขายของสนุก
อ๋อเขา เขาคิชฌกูฏเหรอคะ?
จ้าเพราะว่าเขาไปเที่ยวกันแล้วเขาก็จะลงมานั่งเช้าเช้าอ่ะเนาะ
จ้ะ
แต่ของไม่ได้แล้ว
อ้าว
ป้า
ทำไมหนูไม่หาหอยล่ะคะ? <laughs>
แล้วเล่นไปลูกเล่นไป มีแมงกะพรุนไม่ค่อยเยอะวันเนี้ย
อ๋อ ทุกวันมีเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ใช่ มันมาเป็นช่วงๆอ่ะช่วงนั้นเต็มเลยชายหาดลงไม่ได้เลยแมงกะพรุนทั้งนั้นเลย
เออ ๆ ๆ อ๋อ
นี่ไม่ค่อยมีแล้ว
อุ๊ย ๆนก นก อ้าม เห็นนกไหมลูก นี่ๆน่ารัก
อ้าวเขาได้ของเล่นแล้วไง
น่ารัก
แล้วเราเล่นสังฆา
อุ๊ย นกอะไรน่ะ นกอะไรน่ะ?